เกิดอะไรขึ้นเมื่อศิลปินเพลงรักอย่างวงไม้จะมาล้วงความลับสาวๆกับคู่ดีเจเจมและอีคิว
พี่เป้ครับพี่สาวๆเนี่ยคะแนนเต็มสิบพี่ให้เขากี่คะแนน
นี่
เต็มสิบเหรอ
เต็มสิบเต็มสิบ
ผมให้แค่สามคะแนน
เฮ้ยพี่ได้ไงอะ
แต่สามคะแนนของผมนะครับ
นี่ จริงๆคะเขาทรายว่ามันหนักแต่เขาไม่รักหนักกว่าเยอะนะครับ
พบกับเกมที่แสนจะวุ่นวายแต่ฮากระจายเหมือนเดิม
หมุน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 
ตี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 พี่ดีกว่า
เรามาฟังกันว่าฉายาไหนที่คู่รักใช้เรียกแทนกันมากที่สุด
ที่รักค่ะ เบฟอ้วน หมู หมา
และมาคุยกันแบบเปิดใจว่าทำไมรักแท้ถึงแพ้ระยะทาง
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันเกิดจากเรื่องจริงที่เกิดจากชีวิตผู้ชายคนนี้ครับ
เสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ ห้าทุ่มสิบห้านาทีเรามีนัดกันกับLubLuangLorkนะครับ